ใกล้สอบแล้วมาทำข้อสอบกันเถอะ มีเทคนิคทำแบบง่ายๆใน Word แบบนี้ ไม่ต้องขีดเส้นแนวตั้งและแนวนอนให้ยุ่งยากอีกต่อไป ทำยังไงนั้นไปดูกันเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กริ๊งๆ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีเทคนิคสร้างข้อสอบแบ่งคอลัมน์ขีดเส้นกันแบบง่ายๆ ตามตัวอย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยครูกุ้งก็ขอเปิดไฟล์ Word อันใหม่ก่อนนะคะ สร้างไฟล์ Word มาใหม่แล้ว เราจะทำการพิมพ์หัวข้อก่อนนะคะ คุณครูกุ้งขออนุญาต Copy จากอันเก่าก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ Copy ตรงคำชี้แจงนะคะ กด Ctrl C แล้วกด Ctrl V เลยค่ะ เมื่อเราได้คำชี้แจงแล้วนะคะ จากนั้นเราจะขีดเส้นใต้นะคะ โดยใช้เทคนิคนิดนึงค่ะ ก็ใส่เครื่องหมายลบ3ครั้งค่ะ 1 2 3 จากนั้นกดปุ่ม Enter ค่ะ เขาก็จะขีดเส้นใต้มาให้แบบนี้เลยนะคะ และจากนั้นเราจะทำการแบ่งคอลัมน์เป็น2คอลัมน์นะคะ โดยให้ไปที่ Layout ค่ะ แล้วก็มาที่คอลัมน์นะคะ แล้วก็เลือกที่ More Column ค่ะ คุณครูกุ้งจะแบ่งเป็น2คอลัมน์นะคะ ก็มาที่ Two แล้วเราจะขีดเส้นกลางตรงนี้นะคะ ให้ไปที่ Line Between เช็คถูกเลยนะคะ เขาก็จะมีเส้นกลางตรงนี้มาให้แล้ว แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่ This point forward นะคะ ก็คือให้เริ่มจากจุดนี้เป็นต้นไปค่ะ แล้วก็กดโอเคได้เลย เขาก็จะทำการแบ่งเป็น2คอลัมน์แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการพิมพ์ข้อ1 ถ้าอยากให้ Enter ลงมาหน่อยก็จะได้เว้นวรรคห่างนะคะ เราสามารถตั้งค่า ข้อสอบนะคะ ให้ไปที่ Home นะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ เราจะเปลี่ยนเป็นเลขไทยนะคะ ถ้าในนี้ไม่มีเราก็มาที่ Define นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนรูปแบบตรงนี้ หาที่เป็นเลข1ไทยตรงนี้นะคะ แล้วก็กดโอเค ตรงนี้เราก็ลบทิ้งนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนขนาดตามที่เราต้องการด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสารบัญ PSK ถ้าอยากให้มันชิดริมฝั่งนี้นะคะ ให้มากดที่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะชิดขอบให้นะคะ แล้วก็พิมพ์ได้เลย ตอนนี้สังเกตดูนะคะ เขายังไม่มีเส้นกลางมาให้ เราต้องพิมพ์ให้จบนะคะ เขาจะขึ้นเส้นกลางมาให้นะคะ แล้วก็กด Enter มันจะขึ้นข้อ 2 มาให้นะคะ เราจะทำการขยับมาเป็นกขคนะคะ ให้มาคลิกที่ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะขยับมาเป็นตัว A เราก็ไปเปลี่ยนตรงนี้นะคะ โดยคลิกที่เดิมแล้วก็มาที่ Define นะคะ แล้วก็มาเลือกเลยนะคะว่าอยากให้เป็นรูปแบบไหน คุณครูกุ้งจะเอาเป็นแบบกขคแล้วกันค่ะ แล้วก็กดโอเค จากนั้นก็อย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะคะ เปลี่ยนรูปแบบด้วยนะคะ เมื่อได้แล้วก็พิมพ์ต่อได้เลย พอหลังจากกด Enter เขาก็จะขึ้นขอไข่มาให้แบบนี้นะคะ เราก็พิมพ์ต่อได้เลย ถ้าเราต้องการแค่ถึงคอควายนะคะ อยากจะลบงองูออก เราไม่ต้องทำการลบนะคะ ให้มาที่ลูกศรตรงนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นข้อ 2 มาให้ แล้วเราก็พิมพ์ข้อ 2 ต่อได้เลยนะคะ จากนั้นก็กด Enter ลงไปเลยค่ะ เขาก็จะขึ้นข้อ 3 เราก็จะกดไปที่เดิมนะคะ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะขึ้นกอไก่มา และเราก็พิมพ์ต่อได้เลย แล้วก็กดลูกศรอันนี้ย้อนกลับไปก็จะเป็นข้อ 3 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูกุ้งขออนุญาตกด Enter เพื่อให้มาขึ้นอีกคอลัมน์หนึ่งนะคะ สังเกตดูว่าถ้าเราขึ้นมาอีกคอลัมน์หนึ่งนะคะ คอลัมน์ที่ 2 เขาก็จะขึ้นเส้นกั้นมาให้โดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปลากเส้นเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสร้างข้อสอบใน Word ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ